จะเป็นใคร เฮ้ย
ข้าเก็บมือเจ้าเก็บกระบี่ ไม่อย่างนั้น ข้าจะหักมัน
เก็บซะ แม่นางเองก็ปล่อยมือได้ไหม
ไม่ปล่อยจะทำไม
ต้องทำยังไงถึงจะยอมปล่อยล่ะ
ขอโทษ
ขอโทษ เด็กไม่ได้รับบาดเจ็บแม้แต่น้อยนี่
เพราะไม่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตจึงไม่ต้องรับผิดชอบด้วยการขอโทษ ถูกไหม หากเป็นเช่นนี้ ข้าเองก็ฆ่าคนมามาก แต่ก็ไม่เคยฆ่าผู้บริสุทธิ์ วันนี้ ข้าก็อยากลองฆ่าคนแปลกหน้าดูบ้าง
ท่านพี่ไม่เป็นไรใช่ไหม?